แดงๆ
เออ
เออ
ป.1เยอะเขาเลยป.1เยอะเขาเลย
เปิดพัน
เออโอ้ แม่ลูกดกแม่ลูกดกโอ้ ความหวังของโรงเรียนต่อไปในอนาคต เออ อุ้ยจีน
เอาเตรียม action
เออ
เอามองกล้องค่ะภาพที่หนึ่ง เอาสองนิ้วก่อน เอา mini heart ดอกไม้
ว่ากูจำไม่ได้เลยอ่ะว่าติ๊กเกอร์เต็มหน้าเลยจนมันเพี้ยนเลยมันไม่เป็นเอกลักษณ์เลยนะ ดูครูอ่ะดูครูฟางอ่ะและครูฟางกับติ๊กเกอร์เต็มหน้าเลยมันเพี้ยนเลยจำไม่ได้
ก่อนคุณได้เอาป.6ก่อนแล้วอนุบาล จะเต้นเลยโอเคนะ
เนี่ย กูโปกดิ
ป .6 นะป.6 เดี๋ยวอนุบาลสุดท้ายพร้อมโชว์ชุดพิเศษนะคะ
ว่าเมียชุดสวยเลยว่าเมียชุดสวยเลยโปกโอ้ ว่าจุดเท่เลยไหมไอ้แทนโอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ป.6 เต้นโชว์